สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพบกับผม NP-GAMER CNX นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการระบาด ของโควิด-19 นะฮะ ผมก็จะมาเล่าประวัติทั้งหมดหรือข้อมูลเกี่ยวกับโควิดนะผมก็ฉากด้านหลังโอ้โห กล้องก็ไม่นิ่ง รถมา เป็นการระบาดทั่วโลก ที่กำลังดำเนินไปของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 หรือ Covid-19 หรือโควิด-19 นั่นเองโดยมีสาเหตุมาจาก ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ เริ่มขึ้นในเดือนธันวาคม 2562 โดยพบครั้งแรกในนครอู่ฮั่นเมืองหลวงของมณฑล หูเป่ย ประเทศจีนนะครับ ทำไมรู้สึกว่าโทรศัพท์กระตุกกระตุก กระตุกไหมท่านผู้ชม องค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้การระบาดนี้เป็นภาวะฉุกเฉิน ทางสาธารณสุขระหว่างประเทศในวันที่ 30 มกราคม 2563 ประกาศให้เป็นโรคระบาดทั่ว ในวันที่ 11 มีนาคม 2563 ณ 26 พฤษภาคม 2564 เวลามาตรฐานกรีนิช 7:04 น.นะมีผู้ติดเชื้อยืนยันแล้วมากกว่า1 168,535,137 คนใน 220 ประเทศและดินแดนนะก็ในวันที่ 26 พฤษภาคม 64 ต่อเลย แป๊บนึง วิทยาการระบาดของ โควิดนะฮะ ติดไปแล้ว 243 ประเทศอันดับหนึ่งของตอนนี้ก็คือสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ 3 ไม่รู้ตอนนี้หรือเปล่าก็เยอะอยู่พอสมควร อันดับ 2 อินเดียอันดับ 3 บราซิล 4 ฝรั่งเศส 5 ตุรกี 6 รัสเซีย 7 สหราชอาณาจักร 8 อิตาลี 8 อาร์เจนตินา 9 เยอรมัน 10 สเปน 11 โคลอมเบีย 12 อิหร่าน 13 โปแลนด์ 14 เม็กซิโก 15 ยูเครน 16 เปรู 17 อินโดนีเซีย และ 18 เช็กเกีย พูดดังไหมเนี่ย เออวะ พูดดังไป เสียงสะท้อนเลย ไม่น่าพูดดังเลย สำหรับคลิปนี้ ผม NP-GAMER c n x ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ คลิปนี้ คลิปโควิด-19 เกี่ยวกับโควิด-19 ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้วันที่ 2 ไม่ใช่วันนี้วันที่ 4 อาทิตย์ที่ 4 กรกฎาคม 2564 แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย